สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้น PTTGC แบบ Hybrid กัน ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์พื้นฐาน งบการเงิน รวมถึงวิเคราะห์ทางเทคนิค ซึ่งปัจจุบัน PTTGC มีราคาตกลงมาค่อนข้างที่จะรุนแรง ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 55 บาท ซึ่งวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจไหม ทั้งพื้นฐานและเทคนิคกับผม Mr.Nick ปัจจุบัน PTTGC มีราคาอยู่ที่ 55 บาท เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์งบการเงินกันว่าหุ้นตัวนี้กับราคา 55 บาทน่าสนใจไหม ซึ่งงบล่าสุดของปี 2564 ก็ได้ออกมาแล้ว กำไรสุทธิก็ถือว่าสูงมาก เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน ทางผมก็ขออนุญาตเอาค่าต่างๆ มาลงในสูตร Excel ของตัวเอง เรามาวิเคราะห์ในส่วนของค่า DE กันก่อน สำหรับค่า DE และส่วนของหนี้สิน ถ้าเรามาสังเกตปี 2564 หนี้สินของ PTTGC เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า รวมถึงค่า DE เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า ซึ่งหมายถึงว่า PTTGC ได้ก่อหนี้ในปี 2564 ค่อนข้างที่จะเยอะ หากเรามาดูในข่าวของ PTTGC ในเซ็ตเราจะเห็นว่า PTTGC มีการไปซื้อธุรกิจดีลใหญ่ PTTGC ได้ไปซื้อธุรกิจที่เป็น High Value Business ของบริษัท Arinex อันนี้ผมอาจจะสะกดไม่ถูกนะครับ ซึ่งมูลค่าของธุรกิจตัวนี้ก็คือระดับแสนล้าน ทำให้หนี้สินของ PTTGC เพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญ แต่ว่ารายได้ตั้งแต่ปี 2565 รายได้ของบริษัทนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในรายได้ของงบปี 2565 อันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักว่าทำไมหนี้สินของ PTTGC เพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญ รวมถึงแนวโน้มของอนาคตของ PTTGC จะเติบโตแนว Holding Company ก็คือการไปซื้อกิจการต่างๆ เพื่อเสริมรายได้ให้แก่ธุรกิจของตัวเอง คราวนี้เรามาดูในส่วนของกำไรสุทธิ กำไรสุทธิปี 2564 อยู่ที่ 44,000 ล้าน สูงสุดในรอบ 4 ปี ด้วยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 55 บาท สำหรับค่า PE อยู่ที่ 5.89 ถ้าราคาอยู่ที่ 55 บาท กำไร 44,000 ล้าน สำหรับพื้นฐานแล้วค่า PE ถือว่าถูกมาก รวมถึงค่า BV 0.83 ก็ถือว่าถูกที่สุดตั้งแต่ในรอบ 4 ปี โดยพื้นฐานแล้ว PTTGC ถ้าเทียบกับงบในปัจจุบัน ถือว่ามีราคาค่อนข้างที่จะถูกสำหรับการวิเคราะห์แนวพื้นฐาน แต่ถึงอย่างไรก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยง ถึงแม้ว่าพื้นฐานปัจจุบันด้วยราคา 55 บาท ถือว่าถูกมาก แต่การเติบโตแนว Holding Company รวมถึงราคาน้ำมันที่ผันผวน และความไม่แน่นอนต่างๆของธุรกิจน้ำมัน ทำให้ราคาหุ้นนั้นไม่สามารถบอกได้ว่าในอนาคตจะเติบโตในทางใด คราวนี้เรามาดูในส่วนของเงินปันผล PTTGC PTTGC กำลังจะจ่ายเงินปันผลวันที่ 28 กุมภาพันธ์ด้วยเรท 1.75 ต่อหุ้น ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบัน 55 บาท ถือว่าอัตราการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ 3% แต่ PTTGC จ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้งถ้าธุรกิจกำไร ถ้าเรามาดูข้อมูลย้อนหลังการจ่ายเงินปันผลต่อปีอยู่ที่ 5-7% ด้วยราคา 55 บาทสำหรับนักลงทุนสายพื้นฐานหรือชอบเงินปันผล ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจเพราะมีอัตราการจ่ายเงินปันผลสูงถึง 5-7% ในมุมของพื้นฐานขอสรุปสั้นๆ PTTGC ด้วยราคา 55 บาท กำไรสุทธิ 44,000 ล้านสูงสุดในรอบ 4 ปีด้วยค่า PE 5 BV 0.83 และอัตราการจ่ายเงินปันผลสูง 5-7% ก็บอกได้คำเดียวเลยว่าถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีตถือว่าถูกมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามการลงทุนมีความเสี่ยงเราไม่สามารถเอาข้อมูลในอดีตมาวิเคราะห์ราคาในอนาคตได้ รวมถึงความไม่แน่นอนของราคาน้ำมัน และสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงแนวโน้มของธุรกิจน้ำมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับนักลงทุนแต่ละท่านจะวิเคราะห์ คราวนี้เรามาวิเคราะห์ทางเทคนิคกับหุ้น PTTGC เรามาวิเคราะห์ด้วยเส้น EMA อย่างเดียวกันก่อน เราจะเห็นว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 55 บาท ซึ่งราคานี้ต่ำกว่าเส้น EMA ทุกเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นสั้น 13 34 55 หรือเส้น EMA ยาว 144 233 377 ซึ่งยืนยันว่าราคาปัจจุบันตอนนี้มีแนวโน้มว่าเป็นขาลง รวมถึงเส้น EMA 13 ตัดกับ 34 ตั้งแต่วันที่ 18 ยืนยันว่า Divergence ขาลงก็คือเป็นสัญญาณขาลงตั้งแต่เดือนมกราคม คราวนี้เรามาดูในส่วนของแนวรับ PTTGC ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 55 ได้ทะลุแนวรับสำคัญไปเรียบร้อยแล้วก็คือราคา 56.25 หลังจากนี้จะเป็นแนวรับสุดท้ายด้วยราคา 55 บาท ซึ่งเป็นแนวรับเท่ากับวันที่ 12 เดือน 7 ถ้าทะลุแนวนี้ก็ไม่ต้องบอกเลยว่าจะลงอีกเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นแนวรับที่น่ากลัวมากสำหรับเส้น 55 บาท คราวนี้เรามาดูในส่วนของ MACD ที่เป็น Time Frame 1 นะครับ เราจะเห็นว่า MACD มีสัญญาณตัดลง นั่นหมายถึงว่า PTTGC ยังลงต่อนะครับ confirm ว่าเป็นขาลงแล้ว รวมถึง RSI ก็มีสัญญาณขายอย่างต่อเนื่อง ด้วย Time Frame ระยะสั้นถือว่า PTTGC ยังเป็นสัญญาณลงอยู่ confirm ทั้งเส้น EMA และ MACD ด้วย Time Frame Day คราวนี้เรามาดูในส่วนของ Time Frame ที่มันกว้างขึ้นดูเทรนระยะยาว เราก็ยังเห็นว่า MACD ส่งสัญญาณว่าเป็นขาลงตั้งแต่เดือน 11 ปีที่แล้ว ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Time Frame Week PTTGC ก็ยังเป็นสัญญาณที่เป็นขาลงอยู่ รวมถึงเส้น RSI ก็ยังไม่เคยตัดผ่านเส้น EMA 55 ด้วยเทรนระยะยาว PTTGC ก็ถือว่ายังเป็นขาลงอยู่ คราวนี้เรามาดู Time Frame ที่เป็นมันเลยก็คือ 1 แท่งเนี่ยเท่ากับ 1 เดือนสำหรับคนที่ต้องการถือหุ้นแบบ 4-5 ปี เราจะเห็นว่าเดิมเนี่ย PTTGC มีสัญญาณว่าเป็นขาขึ้น ตั้งแต่เดือน 11 ปี 2020 แต่ว่าเส้น MACD ด้วย Time Frame มันนะครับ มีโอกาสที่จะตัดลง ถ้าตัดลงเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็น Time Frame month week day นะครับ มีสัญญาณว่าเป็นขาลง สรุปสั้นๆเลยก็คือ PTTGC สัญญาณแน่ชัดนะครับ ทั้ง Time Frame สั้น กลาง ยาว PTTGC เป็นขาลงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับจุดซื้อของ PTTGC ซื้อได้สัญญาณเดียวก็คือแนวรับสำคัญแนวรับสุดท้าย ถ้าทะลุแนวรับนี้แล้ว ถ้าหากเราไม่ cut loss เลยนะครับ ความเสียหายอาจจะสูงถึง 19% หรืออาจจะพักฐานอยู่ที่ตรงนี้ 10% ก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับสายเทคนิคล้วน ซึ่งผมเป็นนักลงทุนสาย Hybrid นะครับ ตามหลักปรัชญาทางพื้นฐานแล้วสุดท้ายราคาจะกลับไปสู่พื้นฐานที่มันควรจะเป็น นั่นหมายถึงว่าในมุมของผมเนี่ย PTTGC นะครับ ราคาต่ำกว่าพื้นฐานอยู่ โอกาสที่ PTTGC จะปรับฐานแนวพื้นฐานก็ยังมี แต่ทางเทคนิคในหลักปรัชญาทางเทคนิคสุดท้ายราคาจะสะท้อนมาในรูปแบบของกราฟ ซึ่งแน่นอนนะครับ PTTGC ก็อาจจะมีแนวโน้มลงต่อด้วยเหตุการณ์ที่เราอาจจะไม่ทราบนะครับ เพราะว่ากราฟจะสะท้อนออกมาก่อนแล้วข่าวค่อยออกส่วนใหญ่ ก็ขึ้นอยู่กับนักลงทุนแต่ละท่านจะวิเคราะห์สำหรับ PTTGC ก็ขอจบด้วยกฎเหล็กของปีเตอร์ลินช์ว่าห้ามเชื่อปีเตอร์ลินช์นั่นหมายถึงว่าห้ามเชื่อใคร การลงทุนให้เชื่อบทวิเคราะห์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานถ้าเราเชื่อในพื้นฐานก็ลงทุนด้วยพื้นฐาน ซื้อด้วยพื้นฐาน ขายด้วยพื้นฐาน ถ้าเราลงทุนด้วยเทคนิคก็เชื่อเทคนิค ขายด้วยเทคนิค ขึ้นอยู่ว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหน คลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้กับผม Mr.Nick